เขาเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้น และคิดว่าเขาต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ แต่เมืองนี้ช่างใหญ่โตและน่ากลัวเหลือเกิน ชายเจ้าของร้านลูบหัวป๊อกกี้เบาๆ ก่อนจะกลับเข้าไปในร้าน ป๊อกกี้มองตามด้วยความรู้สึกขอบคุณ ป๊อกกี้ตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆ เพื่อจะพบเบาะแสที่นำเขากลับบ้านได้ ไม่นานป๊อกกี้ก็เดินมาถึงสวนสาธารณะเล็กๆกลางเมือง ที่มีหญ้าและต้นไม้ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยขึ้นมาบ้าง เขาเห็นเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน และสุนัขหลายตัวกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชี้มาทางป๊อกกี้ด้วยความตื่นเต้น แต่แม่ของเธอรั้งลูกสาวเอาไว้ และมองป๊อกกี้ด้วยสายตาหวาดระแวง แสดงความกังวลว่าเขาอาจจะเป็นสุนัขจรจัดที่มีโรค คำพูดและท่าทีนั้นทำให้ป๊อกกี้ชะงักขึ้นมา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนั้น ถึงไม่ให้เขาเข้าไปใกล้ ทั้งๆที่เขาแค่อยากเล่นด้วย หางที่กระดิกอย่างร่าเริงค่อยๆลดต่ำลง เมื่อป๊อกกี้พยายามเข้าหาสุนัขลาบราดอร์ตัวหนึ่งในสวนสาธารณะ สุนัขตัวนั้นกลับแยกเขี้ยวใส่ และเจ้าของก็ไล่ป๊อกกี้ออกไป ด้วยความเศร้าและผิดหวัง ป๊อกกี้เดินออกจากสวนสาธารณะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง อากาศ